โดยทุ่งดอกปอเทืองไร่ธรรมชัย อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่มีความสวยงาม ในด้านของทัศนียภาพเป็นอย่างมาก โดยนักท่องเที่ยวจะใช้วันหยุดสุดสัปดาห์และช่วงเย็นของวันปกติ ไปรับลมชมทุ่งดอกปอเทือง ที่กำลังบานสะพรั่งระหว่างหุบเขา โดยนอกจากดอกปอเทืองก็ยังมีคอสมอส มาการเร็ต บูซาเวีย สร้อยไก่ ทานตะวัน นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมดอกไม้ยังมีสกายวอล์กสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทายความสูง และมุมถ่ายรูปต่างๆ ทั้งบอลลูนมินิสีรุ้ง และนั่งรถไถหรือเช่ารถ เอ ที วี ชมทุ่ง ที่มีระยะทางเกือบ สาม กิโลเมตร โดยมีค่านั่งชมเพียง ยี่สิบ บาท ส่วนค่าผ่านเข้าชมปีนี้อยู่ที่เด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เพราะจะมีแสงแดดอ่อนที่สะท้อนกับดอกปอเทืองเหลืองทอง งดงามอารามตา